สวัสดีครับ วันนี้สวนอิ่มสุขจะ นำต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งมาให้ชมนะครับ นั่นก็คือ ต้นเศรษฐีใหม่นะครับ เศรษฐีใหม่ชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับ และ ตามความเชื่อนะครับสำหรับต้นไม้ชนิดนี้ ถ้าท่านใด ปลูกไว้ในบ้านในช่องนะครับ ก็จะเรียกเงินเรียกทรัพย์นะครับ ตามชื่อของเขานะครับ ชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับ ปลูกเพื่อเป็นมงคล และที่สำคัญนะครับ ปลูกประดับสวยงามนะครับ นี่ครับลักษณะ ของเศรษฐีใหม่นะครับ เศรษฐีใหม่ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ หลักร้อยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีก็หามาปลูกได้นะครับ สำหรับเศรษฐีใหม่นะครับ เป็น ต้นไม้ในตระกูลคล้านะครับ ที่สวนอิ่มสุขมีหลายชนิดหลายประเภทนะครับสำหรับพืชตระกูลคล้า เดี๋ยว นำมาให้ชมแต่ละ อย่างนะครับวันละ อันนี้ก็ชม ลักษณะของเศรษฐีใหม่ไปก่อนนะครับ ต้นสวยงามนะครับ นี่ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะเพิ่งเปลี่ยนกระถางยัง รับรากอาจจะยังไม่ดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ ช่อง สวนอิ่มสุขเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ